สวัสดีค่ะ เจอกับ Mayrinna อีกแล้วนะคะ วันนี้ จะมาอวยพรก่อนที่มาจากอวยพรนะ มาตอนจบของปีนี้กับอัลบั้ม ว่ามีกี่อัน คือเดินทวารเคยมีจบเลยคือไม่ซื้อ มีปัญหาสองข้อ ข้อแรกบัตรมีปัญหาคือเพราะมีสถานผิดถูกบล็อก ข้อสองโทรศัพท์พังหน้าจอแตกยับเลย เปิดไม่ได้เลยเออเลย อ่ะวันนี้มาดูอัลบั้มนะ หนักนะ แต่ว่ามันมีน้อยแต่มันหนักนะหนักอัลบั้มบางอันก็มันหนัก อ่ะ อ่ะนี่ นะคะ อ่ะ เริ่มมาคลิปสั้นนะคะ หนึ่งอะโท สอง VI นะคะวงใหม่ สาม BTS สี่ อะโท ห้าอะโท หกอะโท เจ็ด อีกเอา แปด EL นะคะ เก้า BTS ค่ะ มีเก้า เก้าอัลบั้มนะคะ อันนี้เบา ไม่อยู่ว่าอัลบั้มมีน้อยน้อยแล้วเบาๆ แต่ว่าอัลบั้มหนักมากคือยกขึ้นอะแค่ยกสองสามอันก็หนักแล้วนี่ยกทั้งหมด เพิ่งออกมาหนักนี่มีแค่ออนะคะ อะโทมีหก แล้วก็มี BTS 2 VI 1นะคะ ค่ะ มีจากมาอวยพรนะคะ ขอให้ทุกคนนะมีความสุขภาพแข็งแรง เอ้ย มีความสุขๆมากๆแล้วขอให้ชื่อดีๆตลอดไปนะคะ ขอให้จบตรง 2020 ขอให้ 2021 เริ่มต้นใหม่นะคะ ถ้ามีทำผิดพลาดอะไรมีขอโทษตรงนี้ด้วยนะคะ จากผู้ไม่เก่งหรือจาก ปัญญาอ่อนก็ขอโทษตรงนี้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะไปแล้วนะคะ